เสียงฟ้าร้อง นะ เป็นสงกรานต์ที่มาพร้อมกับพายุนะ ฝนตกเมื่อกลางวันนะ ว่าจะพาพวกเราไป สำรวจเส้นทาง เดินป่า แหล่งเขา เล่นน้ำนะ ไปได้ครึ่งทางก็ ต้องขับรถกลับ เพราะว่าคงไม่เหมาะแก่การไป ถ้าฝนตกหนัก น้ำอาจจะขุ่นเคลอะ ทางเข้าก็คงลำบาก ฝนตกก็เย็นดีนะ ไม่รู้กลางวันมาเนี่ยฝนสาดไหม ที่นี่จะทั้งฝนทั้งลมพายุ จะรุนแรงกว่าในเมืองนะ เพราะในเมืองเรามันมีอาคารบ้านช่อง มีตึกรางบ้านช่อง ป้องกันเอาไว้ พิษโลกมันเหมือนกับเป็นที่ ก้นกระทะนะ ไม่ค่อยโดนอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าที่นี่จะไม่ใช่นะ ที่นี่จะเป็นกระทะเหมือนกันแต่ว่าเป็นกระทะคว่ำ ล้อมรอบด้วยภูเขา นั้นมรสุมมาก็จะแรงกว่า ในเมือง ลมบางทีนี่ พัดเอา ยอดยางนี่ ลู่ไปตามลมนะ แทบจะ จรดพื้นนะ ต้นไผ่ต้นยางนะ นั่นลมพายุรุนแรงนะ หลายประเทศก็ประสบปัญหา พายุฤดูร้อน ที่อินเดียก็ ตายไปหลายศพเหมือนกัน แค่ลมอย่างเดียวนะ นั้นก็ พาพวกเราไปร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านเมื่อกลางวัน เนี่ยก็จะเห็นความ เอกลักษณ์ของชาวบ้านนะ ทำให้ย้อนรอยไปถึงอดีตนั่นแหละ คนสมัยเก่าก่อนเขาก็มาเล่นสนุกสนาน แต่อาจจะเปลี่ยนไป สมัยก่อนอาจจะมีลำวงมีแตรมีปีฆ้องกองพาด แต่วันนี้ก็กลายเป็น รถ เปิด ประทุนเปิดลำโพง มีเพลงมีอะไรต่างๆเต้นสนุกสนานกัน นั้นคนสนุกสนานเพลิดเพลินนี่ก็ มีนะ อันนี้เราเห็นชาวบ้านเขา นะสนุกสนานกัน เด็กๆก็ ลูกหลานก็กลับมาเยี่ยมบ้าน เป็นช่วงเทศกาล ที่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ที่นี่นี่ เรามาฝึกฝนตัวเอง เราก็จะมอง เห็นตามความเป็นจริง เวลาที่เรามีอะไรกระทบเข้ามาเรา รู้เท่าทันไหม เสียงสนุกสนานเฮฮาต่างๆที่เขาร้องเล่นเต้นรำ ขับร้องกัน มันเกิดความสนุกสนาน ในใจเราหรือเปล่า อันนั้นเห็นให้มันแตกต่างออกไป เห็นให้มันแตกต่างเห็นให้มันวิเศษ เห็นให้มันแจ้งนะ แตกต่างออกไปจากที่เห็นคนอื่นเขาเห็น เขาจะเห็นแต่ด้านเดียวนะ เราก็มองเห็นให้มันทั้งสองส่วนสองด้านนะ ให้มันแจ้งแตกต่างออกไป นั่นนี่มีโยมท่านหนึ่งส่งข้อความมาว่าเป็นวันเกิดนะ ขอพรวันเกิดกับพระอาจารย์หน่อยว่างั้น ก็เลยบอกว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกข์นะ ชีวิตของเราเนี่ยน้อยเกินไปที่จะทุกข์กับเรื่องราวอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนั้นเราเกิดมาเนี่ย เหมือนกับวงปีของต้นไม้แหละ มันเติบโตขึ้นมันมีวงปีที่มากขึ้น มันก็ โตขึ้น นั่นคนเรานี่ก็เหมือนกัน เวลาที่เราเติบโตขึ้นเนี่ย วงปีของใจเราก็ต้องเติบโตขึ้นด้วย ให้มันเข้มแข็งให้มัน อดทนมากขึ้น ให้มันไม่เป็นทุกข์กับอะไร มากขึ้น แต่ส่วนมากเราจะเป็นทุกข์กับ เรื่องราวของชีวิตเรานี่แหละ เราก็ต้องเจอกันอะไรอีกมากนะ แต่พวกเราในฐานะผู้ที่ ได้ฝึกฝนตนเองมาบ้างก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้ ที่มันแจ้งออกไปนะ ที่มันแตกต่างออกไปนะ นักศึกษาให้มัน เรียนรู้เรียนรู้ให้มันเข้าใจ ใน ชีวิตของคนเรานี่นะ งั้นบรรยากาศนี่ก็ ดีนะ ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไป ทุกคนก็ต่างขวนขวายในการ มา ฝึกฝนมาอบรม แทนที่เราจะไปสนุกสนานเฮฮาใช่ไหม แล้วเราก็มา เพลิดเพลินในธรรม เป็นธรรมะเพรีในใจเรา ฝึกฝนที่จะดูตัวเอง ที่จะดูตัวเอง เรียนรู้ตัวเอง เปลี่ยนแปลง พัฒนาตัวเองอยู่เสมอเสมอ อันนี้มันเป็นความสุขภายในของเรา นะเป็นความสุขภายใน เห็นชาวบ้านชาวช่องเขาก็สนุกสนานเฮฮาของเขา บางคนก็ร้องเล่นเต้นรำกินเหล้ากินเบียร์กัน นะ นั่นคือ ก็มองเห็นได้แค่นั้นนะ มองเห็นความสุข ที่มันเป็นความสุขแบบเผารน สุขแบบกอไก่ ไม่ได้สุขแบบขอไข่ สุขสุขสุขดิบดิบ สุขแล้วกันก็ ทุกข์ มันไม่แน่นอน ไม่จีรังยั่งยืน ดังนั้นนี่ พวกเราก็ ฝึกฝนตัวเองเมื่อมีโอกาส มีโอกาสเราก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง พวกเราบวชมาหลายวันแล้วนะเนี่ยนะ สามเณรเนี่ย เราเป็นเณรกันหรือยังก็ไม่รู้ ใครฝันว่าตัวเองเป็นเณรบ้างมีไหม หรือเห็นแต่เป็นโยมอยู่เหมือนเดิม นั่นก็เรียกว่ามัน เป็นติดจิตติดใจเรา เราไม่ได้คิดอะไรมาก มีแต่ความสนุกสนานมีแต่เพื่อน ไม่มีอยู่แค่นี้นะ ในช่วงวัยของเราเนี่ย อยู่ได้ก็เพราะเพื่อนอยู่ได้เพราะความสนุกสนาน เห็นการเล่นการกินการนอนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเรา แต่ถ้าเราเติบโตขึ้นมาเราก็จะค่อยๆลดความสำคัญนี้ลงไป มีความอดทนได้มีความ รู้ เรื่องราวได้ มีกาลเทศะนะวะ นั้นสงกรานต์ผ่านมานะก็เหมือนกับปีใหม่เรา เป็นปีใหม่ของไทยเรา นั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่า ชีวิตวงปีของเรามันเพิ่มขึ้น นะชีวิตจิตวิญญาณเพิ่มขึ้น แต่นั้นร่างกายนี่มันยังพอมองเห็นนะ แต่ว่าจิตใจนี่มัน มองไม่ค่อยเห็นเราต้องไป ดูตัวเอง เวลาที่มีอะไรมากระทบแล้วมัน ฟุ้งซ่านวุ่นวายไปกับมันไหม คอยศึกษา นั้นชีวิตนี่มันบางทีมันก็คล้ายๆกับเป็นเรื่องราวนะ มีความสุขมีความเศร้าปนกันไป คนเรา งั้นอยู่ที่เราให้ค่ามัน อะไรที่เราชอบเราก็ว่ามันมีความสุข มันดีเหมือนกัน อะไรที่เราไม่ชอบก็ว่ามีความทุกข์เห็นไหม มันไม่ดี จริงๆแล้วมันอยู่ที่เราชอบหรือไม่ชอบมัน เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตเรา ถ้ามันถูกใจเราก็ว่ามันดีเราก็ชอบ ถ้ามันไม่ถูกใจเราก็ว่ามันไม่ดีก็ไม่ชอบ นั่นก็อยู่ที่เราให้ค่ามัน นั้นเราจึงมาฝึกฝนกันในเพื่ออะไรฮะ เพื่อว่าให้ มันเห็นค่า ไม่ใช่ให้ค่า ถ้าเรามีสติอยู่เราก็จะ เห็นค่ามัน เห็นคุณค่าว่างั้นเถอะ คุณค่าทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีนั่นแหละ แต่ถ้าเราขาด สติสัมปชัญญะเราก็จะให้ค่า ให้ค่าทั้งสิ่งที่ ดีแล้วก็ไม่ดี ในความสุขความทุกข์มากัดกินเกาะกุมจิตใจเรา นะกลายเป็นเรื่องราวกลายเป็น สตอรี่ ในใจเราที่เราเขียนขึ้นทุกวัน นั่นชีวิตของพวกเราเนี่ยจึงเกิดใหม่ทุกวันถ้าจะว่าไปแล้ว มันเป็นปีใหม่ทุกวัน วันนี้ก็ปีใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปีใหม่อีกแล้วเมื่อวานก็เป็นปีเก่าไปแล้ว เป็นปีใหม่เป็นวันใหม่ เป็นชีวิตใหม่ทุกๆวัน นั้นพยายาม สนุกสนานในภายใน หมายความว่าเราเพลิดเพลินในธรรมมาแหละ จิตใจมันแช่มชื่นมันเบิกบานอยู่ มันไม่ได้อึดอัดขัดเคือง ทำอะไรไปก็ด้วยความเต็มใจฮะ นั่นความเต็มใจเนี่ยมันจึงเป็นองค์ธรรมที่ ทำให้เรามีความสุขได้ง่าย คนเรานี่จะทุกข์ก็เพราะว่าความ ความไม่ยินดีไม่พอใจนั่นแหละ แต่ถ้าเรามีความยินดีพอใจเราจะไม่รู้สึกฝืน ไม่ฝืนที่เราต้อง มา ตื่นดึกลุกเช้าไม่ฝืนต้องมาสวดมนต์ต้องมานั่งสมาธิ ร่วมกิจกรรมต่างๆเราจะไม่ฝืน เพราะว่าเราตั้งใจเต็มใจ พอเราตั้งใจเต็มใจเขาเรียกว่าฉันทะ ความพึงพอใจก่อน นั่นเราสร้างความพึงพอใจขึ้นมา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม งานทางโลกหรือว่างานทางธรรมก็ตามนะ ถ้าเราไม่มีความพอใจอยู่ไหนก็ทุกข์ฮะ เมื่อก่อนมาทำวัดนี่คุยกับเพื่อนชาวต่างชาตินั่น แต่ก่อนเคยอยู่ด้วยกันที่อินเดีย เป็นชาวเยเมนนะ เป็นประเทศที่เกิดภัยสงครามในประเทศเขา เขามีความลำบากมากฮะ ต้องปากกัดตีนถีบ ออกจากประเทศมานะ มาศึกษาเราเรียนนี่ต่อสู้ชีวิตมาก เป็น คนมุสลิมนะ นะเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ที่โน่นไปมาหาสู่กันว่างั้นเถอะ ปรากฏว่าเขามาอยู่ไทยช่วงนี้ นะมาก็ มาหาทำงานนี่แหละ จบด้านกฎหมายมานะ จากมหาลัยดอกเตอร์บาบาเซมอเบดกา จบด็อกเตอร์มาทางด้านกฎหมาย แต่ว่าวุฒิที่นำมาใช้สอนนั้นก็ สอนไม่ได้หรอก เพราะว่าหายาก เพราะว่าสอนเรียนกฎหมายกันก็ ภาษาไทยซะโดยส่วนมากที่ไทยเรา ยกเว้นแต่เป็นพวกกฎหมายต่างประเทศ แม้แต่กฎหมายต่างประเทศก็ยังเป็นใช้ภาษาไทยกันอยู่ดีใช่ไหม ก็เลยมาเป็นอาจารย์สอน ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นก็ไปสอน เขาก็ให้ลงชื่อเช้าเย็น ปรากฏว่าทำงานอยู่ห้าเดือน เขาไม่จ่ายเงินเดือนไม่จ่ายอะไรให้เลย ตัวเองนี่ก็ทุกข์ ทุกข์แต่ก็อดทนเอา นะอดทนเอา เกิดปัญหาเกิดเรื่องราวดราม่าต่างๆมากมาย นี่เห็นว่ามาสมัครปอโทที่มอนอไว้ นะ จะมาเรียนช่วงมิถุนายนนี้แล้ว ก็มีโอกาสได้คุยกัน ไม่ได้คุยกันนานนะ เป็นคนที่ ขยัน คนหนึ่งแหละ ก็ไม่รู้รู้เรื่องศาสนาอะไรหรอก แล้วก็อยู่ของเขาละหมาดของเขา แต่ว่าคุยกันด้วยภาษาใจ อันนั้น ก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ทำไปก่อน มีงานมีการอะไรก็ทำไปก่อน ก็คือให้เกิดความพอใจก่อน พอใจในการงานที่ตัวเองทำ ตอนนี้แม้ว่าเรายังไม่ได้ทำงาน เรายัง ต้องสอนหนังสืออย่างเงี้ยเราก็ทำเหมือนกับว่าเรา ได้ ได้ทำบุญ ได้ทำหน้าที่ของเรา ทำหน้าที่ให้ซื่อตรงต่อพระเจ้าของเราของเธอ นะก็ได้พูดคุยกัน นั้นสำคัญก็คือความพอใจ เพราะเราถ้าไม่อยากมีความทุกข์มากก็ให้ มีความพอใจเข้าไว้ เราจะทำอะไร พอใจหมายความว่ายินดีที่จะตั้งใจทำนะ ไม่ได้ทำไปด้วยความรู้สึกฝึกฝืนอะไรต่างๆ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า ชีวิตนี่มันลำบาก มัน อยู่ด้วยความลำบากขึ้นทุกวัน ชีวิตเกิดมาก็นี่แหละ มีความทุกข์ มีความสุขอย่างนี้ ปะปนกันไป นะ นั้นถ้าเราไม่เห็นความลำบาก ก็ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามมันได้ ก็ต้องเอาความลำบากนี่เป็น เครื่องเรียนรู้ บางทีเราไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเขาอะ คือเราไม่เห็นความลำบากแล้วก็ไม่ทะยานที่จะออกจากความลำบากนั้น แต่คนที่เขาเจอความลำบากมานี่เขาจะไม่เห็นไม่คิดว่ามันลำบาก คิดว่าอยู่ได้นะสบาย อยู่ด้วยความอดทนอยู่ด้วยความภาคเพียรได้ตั้งใจทำ ไม่ใช่ว่าเราเล่นๆหัวหัวไปวันๆนะ ไม่ใช่ว่าบวชเพื่อนับวันสึกนะ นับเอาว่าเออกี่วันกี่วัน ไม่ใช่แค่นั้น ยิ่งเราอยู่นานเราก็ต้องยิ่งสงบมากขึ้น อดทนมากขึ้น ไม่ต้องให้ครูบาอาจารย์ต้องคอยบอกคอยจ้ำจี้จ้ำไช นะ เราต้องบอกตัวเองนะ อย่าให้คนอื่นก็ต้องคอยมาบอกมาเตือนเรา อะไรควรไม่ควรเราก็รู้หมดนั่นแหละ นะแต่ว่าบางทีเราก็อดไม่ได้ เพราะอะไรเพราะความคุ้นชินของเรา สภาพจิตของเราที่มันขาดความพอใจ ที่จะทำ ที่จะพัฒนาตัวเอง มันก็เลยไม่มีความภาคเพียรทีนี้ พอไม่มีภาคเพียรก็เกิดความเบื่อหน่ายครับ เกิดความเบื่อหน่ายที่จะ ฝึกฝนที่จะประพฤติปฏิบัติ ที่จะศึกษาเล่าเรียน ขาดความภาคเพียร ไม่ต้องพูดถึงความจดจ่อตั้งใจนะ ความจดจ่อตั้งใจ นั้นเราต้อง ผ่านไปแต่ละวันแต่ละวัน ให้มันเป็นปีใหม่ทุกวันฮะ อดีตก็คือวินาทีที่แล้วมันก็ผ่านไปแล้ว เราไม่สามารถแก้ไขวินาทีที่แล้วได้ เหมือนกันวินาทีข้างหน้าแค่วินาทีเดียว แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปคาดคำนึงถึงมันได้เลย ว่ามันจะดีหรือจะไม่ดี จะพอใจหรือไม่พอใจ เราเลือกไม่ได้สิ่งเหล่านั้น ถ้าเราเลือกได้ก็ เราเลือกที่จะปรับใจตัวเอง ยอมรับกับสิ่งเหล่านั้น ยอมรับกับ ความพอใจไม่พอใจ มันไม่สงบแล้วก็พอใจฮะ มานั่งสมาธิมันไม่สงบนะมันคิดฟุ้งไปเรื่อย นะคนเริ่มฝึกใหม่ๆก็จะเริ่มเป็นอย่างเงี้ย รู้สึกว่าปฏิบัติธรรมก็น่าจะสงบนะมานั่งก็น่าจะสงบก็น่าจะไม่คิดอย่างเงี้ย ที่จริงแล้วเราก็ก็แค่ทำความยอมรับพอใจมัน ว่าเออมันไม่สงบก็รู้ว่ามันไม่ไม่สงบ เราไม่มานั่งเราไม่ได้มานั่งให้มันหยุดคิด นะ ไม่ได้มานั่งให้มันไม่ปวดไม่เมื่อยนะ ไม่ได้มานั่งไม่ให้มันไม่หลับ มันจะหลับก็ เรียนรู้มัน พอใจที่จะเรียนรู้มัน นั่งหลับนั่งปวดนั่งฟุ้งก็ ก็พอใจที่จะเรียนรู้มัน กับสิ่งเหล่านี้ อย่าไปตามไปต้าน ทำแค่หน้าที่เป็นแค่ learner เป็นผู้ศึกษาเล่าเรียน เป็น observer นะ เป็นผู้สังเกตการ อย่าทำตัวเป็น judge นะเป็นผู้ตัดสินผู้พิพากษา เป็นแค่ผู้สังเกตการก็พอ เหมือนอย่างในศาลนั่นแหละ จะมี จำเลยมีโจทก์มีทนาย มีผู้พิพากษา นั้นภายนอกนั้นเราก็ต้องตัดสิน แต่ว่าภายในใจเราเนี่ยเราแค่เป็นผู้สังเกตการที่ศาลเฉยๆว่ามีลักษณะสำนวนคดียังไงอะไรมา เราไม่ได้มีหน้าที่ไปตัดสิน มีหน้าที่แค่สังเกตเท่านั้นเอง ในพูดถึงด้านจิตใจอะนะ พอใจเราเป็นกลางอย่างนี้ปุ๊บนี่ความลำเอียงอะไรก็ไม่เกิดขึ้น นะ ฉันทะ นะความลำเอียงเพราะชอบ โทสะลำเอียงเพราะโกรธ โมหะลำเอียงเพราะหลง ภยะลำเอียงเพราะกลัว คุณธรรมทั้งสี่อย่างเนี่ย นะ ผู้พิพากษาท่านจะไม่มี หรือพยายามให้มันมีน้อยที่สุด ความลำเอียง ลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะโกรธลำเอียงเพราะกลัว กลัวภัยอะนะลำเอียงเพราะหลง เพราะความไม่รู้ใน หลักฐานนะต่างๆต้องทำใจของเราให้มันเกิดความเป็นกลางขึ้นมา ก็คือเราก็ต้องสังเกตใจของเราก่อน เวลาที่มันเกิดการเข้าข้าง เกิดความพอใจไม่พอใจ ในสภาวะ ต่างๆในเรื่องราวต่างๆในชีวิตเราที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเราสามารถดูมันเฉยๆได้ไหม ถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาเราไม่เป็นอะไรกับมันได้ไหม หรือถ้ามันไม่เป็นอะไรขึ้นมาเราเป็นอะไรกับมันได้ไหม ต้องมองให้เห็น มุมของชีวิตเราอย่างนี้ และจะทำให้เรามันตื่นขึ้นมา ตื่นรู้ตามความเป็นจริงขึ้นมานะ งั้นก็ฝากพวกเราเอาไว้เนาะ ค่อยๆสังเกตเรียนรู้ตัวเองไป นะเดี๋ยวเราได้ทำวัดสวดมนต์เย็นกัน